สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมาวายุมาออกกำลังกายกับพี่วินเนอร์ เอ๊ะอยู่ไหนนะ เด็กๆรอด้วย รอแม่มี่ด้วย โห วายุ เล่นสเก็ตบอร์ดท่ายากอีกแล้ว หลายๆคนที่ติดตามน้องวายุจะรู้ว่าน้องวายุมีท่าสเก็ต ท่ายาก นั่นน่ะ อ่ะไปเร็ว โอ้โหโอ้โห ไหนไหนโอ้โหโอ้โห ท่าอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ no โอ้โหสุดยอดมากเลย เอาให้พี่วินโชว์หน่อยเปลี่ยนกัน อ่ะเปลี่ยนอ่ะแล้วพี่กินให้เลย ไปแล้ว หยุดวิ่งหยุดวิ่งเบาเบา โอ้โหแม่ตามไม่ทันแล้ว รอด้วย เฮ้ยจูหมา หมาใคร เอาตัวสีดำๆนะหมาใคร วันนี้บรรยากาศดีมากเลย โอ้โห วายุระวังนะหนูระวังหมาตัวนั้นนะ
นี่แข่งกันไหม
โอ้ป๊าป๊าก็มา โอ้ยช่างภาพ โอ้โห มาแล้วครับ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  เอา เหนื่อยแสดงว่าเหนื่อย เหนื่อยใช่ป่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกคนเก่งเนาะ ใช่ไหม
โอ้โหได้
เออมดแดง
ได้สองรอบ
อืมไม่เก่ง เก่งไหม
น้องวายุมาเจอน้องมินนะคะ
อืมน้องมีน อืมอืม
น้องมินหนูนั่งไหมลูกหนูนั่งไหมเหนื่อยไหม
เออนั่น
ทับมดแดง
เห็นไหม
น้องไม่เห็นกลัวเลย
น้องไม่เห็นกลัวเลยนะ
น้องถ่าย หน้ายุหน่อยโอ้โห น้องวายุ อันนี้น้องมินโอเคโอเคโอเค อันนี้น้องวายุวายุยิ้มหน่อยดิ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มก่อน
ยิ้มยิ้มรอ
ไก่อันนี้ท่าอะไรนะยุ ท่าวัวกระทิงใช่ป่ะ ไป ป๊าป๊ามาแล้วพี่วินไปไหนล่ะ มีนออกกำลังกายมีสเต็ปกระโดดหน่อยโอ้โหเลยวะท่ายากหน่อยท่ายากขอท่ายากหน่อยยากไหมนี่ใช่เหรออะไรวะนักกีฬากางเกงรุดโอ้เอาอยู่ล่ะพ่ออยู่ล่ะอ๋ออยู่อู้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 
ทำดำดำอยู่กับที่นี่แหละ
ก็น้องก็อยากเล่นกับยูไงโอ้ยน้องจับกบ
กบกบกบจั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 บกบไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไหนที่อายุไป
ไม่เจ็บไม่เจ็บลูกเอามาแล้วมาแล้วรอบที่สามแล้ววายุวันได้สามรอบโอ้โหได้สามรอบเหมือนพี่วินเลยโหจะเป็นลมไหมเนี่ยสามรอบจะร้องแล้วนะครับจะร้องแล้วมาหาแม่ก่อนเร็ว
ล้มอีกแล้วนะ
เก่ง